ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าจะมาทำกับข้าว วันนี้จะทำสองอย่างคือ จะต้มเค็มกุ้ง ผัดกุ้งกับกระเทียมกับ ทอดปลาดุก ทอดปลาดุกผัดกุ้งก่อน เดี๋ยว กุ้งตัวไม่โตวันนี้ ทำกุ้งให้สุกก่อน ผัดกับกระเทียมอ่ะ ทีนี้ก็ ทำกุ้งก่อนแล้วก็จะทำทอดปลาดุก เขาเกลือปลาดุกเขาเกลือ กุ้งตัวเล็กอ่ะเนี่ย200หมดกระทะเนี่ย ตัวเล็กไงเขาเดินมาขายก็เลย ช่วยซื้อเขาหน่อย ทำให้กุ้งสุกก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยผัดกระเทียม ต้มเค็มๆ ต้มเค็มเฉยๆผัดเค็มๆจะไม่ให้ มันมีรสหวานเยอะเกินไปไง จะต้มเค็มหวานมันก็จะหวานเกินไปอ่ะ นี่ก็จะมาทำให้ จะมาเค้าปลาดุกกับเกลือไว้หน่อย ให้แบบว่าปลาดุกเขาจะได้มีรส ปลาดุกตัวใหญ่มากอ่ะ วันนั้นที่ย่างมา2ตัวแล้วก็ซื้อมาอีกไง ย่าก็เลยว่าทำอันนี้ก่อน ทำกุ้งก่อน นั่นกุ้งให้น้ำแห้งแล้วก็ผัด เค็มๆหวานๆนิดๆผัดกับกระเทียม ให้น้ำแห้ง สุกแล้วย่าก็จะตักกุ้งออกแล้วเดี๋ยวผัดกระเทียมก่อน เอากุ้งออกก่อน ใส่จานนี้แหละ กุ้งตัวไม่โตแต่ก็กินได้อยู่200ก็พอได้อยู่ ต้มเค็มๆเฉยๆผัดเค็มๆ เค็มน้อยๆไง หยอดน้ำตาลหน่อยนึงก็เกลือหน่อยนึง กระเทียมผัดหน่อยนึง เดี๋ยวก็ ใส่กระเทียมไปเลยผัดกับ น้ำกุ้งนี่แหละ ผัดให้หอมๆเฉยๆ ให้กุ้งมีรสหอมแล้วก็ใส่กุ้งเลย แล้วก็หั่นพริกไว้หน่อยนึงใส่พริกหน่อย พริกขี้หนู ผัดรวมไปเลยให้หอม คงต้องใส่น้ำมันหน่อยละเพราะว่ามันเหมือน เดี๋ยวจะไหม้ ไฟแรงอ่ะ จะไหม้ไง หอมทะลุจอเลยอ่ะ หอมมาก ใส่กุ้งไปเลย ลูกก็กลับมาจากทำงานเขาบอกเขาจะกินข้าวด้วยก็เลยทำ กินมาพร้อมกัน โรยน้ำตาลไปหน่อย น้ำตาลทรายไปนิดนึงได้ออก ปรุงรสนิดนึง อีกหน่อยก็ได้ อ่ะ แล้วก็จะโรยเกลือหน่อย ใส่ชูรสไปนิดได้กลมกล่อม หอมมาก หอมกระเทียมหอมกุ้งไง นี่ก็จะใส่เกลือหน่อย ใส่เกลือไปนิดนึงพอ ไปเดี๋ยวจะเค็มเกิน กินง่ายๆอย่างเงี้ย เพราะมันมีกุ้ง ก็ทำมันง่ายๆอย่างเงี้ยแหละ แล้วทอดปลาดุกสัก อีกสักอย่างหนึ่ง ก็เดี๋ยวจะชิมหน่อย ผัดให้แห้งหน่อย แต่หอมมากเลยอ่ะ เดี๋ยวช้อนชิมกุ้งสักตัว หอมมากเลยอ่ะ ถึงตัวเล็กก็ยังหอมนะ กุ้ง ชิมสักตัวหนึ่ง เค็มแล้วอร่อยแล้ว ก็ตักใส่จานละ เดี๋ยวทำทอดปลาอีกสักอย่างหนึ่ง กับข้าวสองอย่างวันนี้ น่ากินมาก กุ้งผัดกระเทียม น่ากินมาก อร่อยมาก ชิมแล้วตัวหนึ่ง วันนี้ก็คงจะมีแค่นี้ละค่ะ แต่เดี๋ยวจะผัด จะทอดปลาดุกสัก จานหนึ่ง ย่าก็ทอดปลาอีกอย่างหนึ่ง ปลาดุก ชิ้นโตๆเลย ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งก็100อ่ะ ทอดให้กรอบๆ ก็เหลืองแถบนึงแล้ว กลับแล้ว จะทอดทีละสี่ชิ้นนะนี่เหลือหัวก็เหลือท่อนหางท่อนกลางอีกท่อนหางอ่ะ ไม่มีท่อนกลางละท่อนกลางใส่กระทะนี้ เดี๋ยวเสร็จกระทะนี้ย่าก็จะกินข้าวกันก่อนละ เป็นชิ้นสวยเลยอ่ะ ตัวมันใหญ่มากอ่ะ ก็ตัวละ100อ่ะ ตัวมันก็ต้องใหญ่ ก็เหลืองหน่อยๆแล้วย่าจะทอดให้กรอบหน่อย ยังไม่ค่อยเหลืองจัด ต้องให้เหลืองกรอบ ชิ้นมันใหญ่ไง ก็เสร็จเรียบร้อยไปแล้ว ทอดปลามาสี่ชิ้นเรียบร้อยแล้ว เหลืองแล้ว จะกินข้าวกันแล้ววันนี้ วันนี้คงจะมีแค่นี้แหละค่ะ สวัสดีค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ย่าด้วยนะคะ